สวัสดีครับพี่น้องมามา เรียบร้อยแล้วบัดยำปลาหมึก ผักแก้มเพียบเลยนี่ผักแก้ม มีข้าวเหนียว มาพี่น้องมา เด้อมาเด้อ เมื่อคืนนี้ พายุเข้า หมึกมันขึ้นพี่น้อง ไปกินหมึกซะ โอ้ จิตจาดขนาดพี่น้องเอ้ยมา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  คำใหญ่ๆเลย อืม เดี๋ยวลวกสุกคักเด้อพี่น้องเนี่ย ลวกสุกคักหยาบกินบ่ได้เด้ นี่ผมลวกเพราะ มันสะดุ้งอ่ะสะดุ้งน้ำร้อน มันสะดุ้งไฟนะพี่น้อง เขาเอิ้นสะดุ้งสะดุ้งไฟ คักอยู่ หาลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ คักอยู่ หมู่บ้านก็ไปทำบุญ ไปทำบุญมาที่ราชบุรี เอาซองกฐินไปถวายหลวงพ่อ แวะไปกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวโอมมังกรเพิ่นว่า อยู่ราชบุรี อยู่แถวนาฮักนายเจดีย์ฮักอ่ะ หาบ่ยากหรอก ร้านนี้ พีดกินแหลก ไป ทำทำไอ้หยังเขาเอิ้น ซาเล้งซาเล้งมาแล้ว เออผมลงในคลิปเลยพี่น้องไปเบิ่งเอา ก็ได้ บุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ได้บุญนำกันเด้อ กลับมาเมื่อวานก็ฝนตกค่ำตลอดทางคือกัน สงสัยบุญหลายดอกพี่น้อง มาฮอดบ้านก็มาเจอ พายุ <coughs> พายุสิมันมาปัดเป่าออก สิ่งบ่ดีออกไปซะใดบุ ลงทะเลไปหมดแล้ว สิ่งบ่ดี เนาะพี่น้องเนาะ สิ่งดีๆก็อยู่กับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อกับ เอฟ ซี ผมเนี่ย มีแต่โชค แต่ลาภ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยพี่น้อง เอาบุญมาฝากกันแล้วเมื่อวานกันเลย เอา เอาให้หมดก่อนพี่น้อง เราไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องแซ่บอยู่ ขอตายอยู่ เขาลวกสุกหลายมันเหนียวนะพี่น้องเนี่ยลวกเพราะมันเป็น สะดุ้งอ่ะโอ้ยสะดุ้งสะดุ้งน้ำร้อน จบภารกิจแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ยำหมึกสายผม ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแซ่บคักอยู่ ผักแกมหลายๆช่วงนี้ก็ช่วง มรสุมช่วงฝน หนาฝนอาจจะตก แทบทุกพื้นที่แล้วครับพี่น้อง จะได้ฝากดูแลสุขภาพเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกๆคน เป็นห่วงเป็นใยเด้อครับดูแลสุขภาพเจ้าของดีฝนหนาฝนช่วงเนี้ย อาจจะเป็นเจอพายุน้ำเนาะจะได้ก็ ระมัดระวัง แล้วก็แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ